บริษัท DigiGate Technology ประเทศไทย จำกัด
และเครื่องที่เราพูดถึงนะคะ นั่นก็คือ Portable ทรี ดี Scanner รุ่น MarvelScan จากแบรนด์ของ ZG Technology ค่ะ เป็นเครื่องสแกน สาม มิติแบบพกพาที่มีประสิทธิภาพสูงค่ะ และเป็นเครื่องแรกในประเทศไทย ที่มีความละเอียดสูงถึง ยี่สิบ ไมโครเมตรค่ะ ด้วยเทคโนโลยีแสงสีน้ำเงินถึง ยี่สิบสอง เส้นนะคะทำการตรวจจับพื้นผิวของชิ้นงาน สามารถสแกนได้ทุกพื้นผิวค่ะ รวมถึงมีการทำงานที่รวดเร็ว คล่องแคล่วค่ะ แล้วก็ได้งานตรงตามความต้องการของลูกค้า หมดปัญหาในเรื่องแสงสะท้อนของชิ้นงาน ด้วยความเร็วในการสแกนนะคะถึง หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น ครั้งต่อวินาทีค่ะทำให้ทำงานได้อย่างรวดเร็วนะคะ รวมถึงช่วยประหยัดเวลาได้มากเมื่อเทียบกับเครื่องเลเซอร์สแกนเครื่องอื่นๆ นั่นเองค่ะ ที่สำคัญเลยนะคะ MarvelScan รุ่นนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องติด Target Point ที่ตัวชิ้นงานค่ะ ก็สามารถสแกนงานได้อย่างรวดเร็ว ว่องไวค่ะ รวมถึงยังทำงานแบบไร้สายค่ะ กับระบบของ Wireless Scanning อีกด้วยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ของ ZG Technology ค่ะ ที่เราได้นำมาให้ทุกท่านชมกันในงาน Metalex สองพันยี่สิบสอง เป็นที่แรกในประเทศไทยนั่นเองค่ะ โดยวิธีการทำงานของเขานะคะ สามารถใช้งานได้อย่างง่ายดาย มีแค่ตัวแล็ปท็อปแล้วก็ MarvelScan เครื่องนี้ก็สามารถสแกนชิ้นงานได้แล้วค่ะ ซึ่งเลเซอร์แสงสีน้ำเงินที่เราเห็นอยู่นี้นะคะ เป็นเลเซอร์ที่ทำการตรวจจับบริเวณพื้นผิวของชิ้นงานนั่นเองค่ะ สแกนงานได้แบบครบทั้งพื้นผิวเลยค่ะ รวมถึงระบบเลเซอร์ที่เราใช้นะคะ ยังเป็นระบบเลเซอร์ Class ทู Eye Safe ค่ะ ไม่ส่งผลเสียต่อสายตาอีกด้วย เมื่อสแกนงานไปแล้วนะคะ เราก็จะเห็นไฟล์ภาพเป็น สาม มิติค่ะ แบบที่ทุกท่านเห็นอยู่แบบเรียลไทม์ทางด้านนี้เลย รวมถึงนะคะ ตัวนี้เนี่ยสามารถเซฟงานเป็นแบบ Mesh Polygon ค่ะ หรือว่าไฟล์ที่สมบูรณ์แบบได้ด้วย ซึ่งค่าความแม่นยำเที่ยงตรงของเขาจะอยู่ที่ ยี่สิบ ไมครอนนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือนวัตกรรมใหม่ล่าสุดค่ะ จากแบรนด์ของ ZG Technology ที่ DigiGate ของเรานำมาให้ทุกท่านได้ชมกันในงาน Metalex สองพันยี่สิบสอง นั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ บริษัท DigiGate ของเรายังมีเรื่องของ service แล้วก็การบริการอื่น ๆ อีกด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการบริการในเรื่องของการวัดนะคะ ตรวจสอบชิ้นงานด้วยระบบ probe และระบบเลเซอร์ค่ะ มีบริการเช่าซื้อเครื่องแล้วก็อุปกรณ์ทางด้านการวัด งานบริการในเรื่องของวิศวกรรมย้อนกลับนะคะ เพื่อสนับสนุนชิ้นงานต้นแบบค่ะ รวมถึงค่ะยังมีศูนย์ฝึกนะคะ อบรม แล้วก็สอบเทียบเครื่อง ซี เอ็ม เอ็ม และ ซี เอ็ม เอ็ม Portable ด้วยค่ะ
บริษัท DigiGate Technology ประเทศไทย จำกัด